วันนี้เด็กๆ3ตัวมาทำอะไรกันที่นี่คะ มาเที่ยวคาเฟ่เครื่องบินใช่ไหมครับ โอ้มาเที่ยวเครื่องบินคาเฟ่โอ้ที่ไหนคะ ที่ไหนคะ หลบคุณตาหน่อยค่ะลูก
ที่สกลนครครับ
อ๋อที่สกลนครเหรอครับ
นี่
นี่ตีเลยนี่ตีมาม่าเหรอคะ
โอ้ยโอ้ย
อ๋อมาคาเฟ่เครื่องบินเหรอครับโอเคครับตีมาม่านี่ตีมาม่าเลยเหรอครับ ตีมาม่าเลยเหรอครับ นี่ตีแล้วครับตีแล้วครับ
ค้าที่ยังไม่มีบัตรคิวนะคะ ที่อยากขึ้นเครื่องบินสามารถรับบัตรคิวที่ใกล้เครื่องบินได้เลยนะคะ
เฮียอยู่ไหนอะ ฮะ เฮียขึ้นมาแล้ว สูงครับเชีย อ๋อซูชิ <laughs> มันเละหมดเลย เออโอเค นั่งด้วยกัน ไหนยูมิสกินสุดโอ้ยเค้กเละหมดแล้ว ฮะ ไม่ใช่ ไอ้คาราเมล อัลมอนด์
เอาเลยครับ อธิบายเลยครับพี่ ช้าๆนะครับ ช้าๆครับไปช้าๆ มาให้มาขับเองดีกว่า ให้ป้าช่วยไหม ไม่ต้องรีบครับเฮียขับไปข้างนอกช้าๆครับ เออขับไปข้างนอกอ่ะมันจะ ไปเรื่อยๆ
ป้าถ่ายเครื่องบินด้วยนะ ไปเลยเฮีย ไปเลยไปเลย ไปอีกรอบไปไป โอ้ยตายละ เอาเขาชาร์จแบตอยู่ อืม นั่นไงเขาชาร์จแบตอยู่
เฮ้ยนั่นไง มันเป็นเหมือนนกปกเลย
อ่ะยูมิขยับมานั่ง ของน้องปกก็กระตุกเหมือนกันไปเฮียอย่ากระตุกนะไป ไป เออ ไปเลยค่ะไปมาจะถ่ายให้ เฮียขับไปมาถ่ายให้ ไอ้เอ๊ะ อายิ้ยิ้มหน่อย เฮียขับไปเลยขับไปเลย อายิ้ ไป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 เออไป ไปเออตายแล้วกูเฮียไปจอดไปจอดนะ ไปไปเราหมดรอบแล้ว นู่นไปจอดเลย จอดเลยจอดเลย ที่นั่งรถอาหาร
ขับรถอาหารเฮียไปขับรถอาหาร
เอาไอริสไปนั่งรถอาหารกับเจ๊
ไอรีไปนั่งรถอาหารมามาถ่ายวิดีโอให้เร็วๆ เฮียขับรถอาหารบึนบึน บึนบึน นี่คือรถอาหารของเด็กๆนะคะ โงยแล้วสนอ <laughs> โงยบึ้มมันสนอ โอ้ยโงยบึ้มสนอ
แข็ง กระดาษแข็ง
ไปไปไปรถอาหารออกได้รถอาหารออกได้ ไปไปไป โอ้ใส่เกียร์ด้วยโอ้ขับรถอาหาร เก่งจังเลยครับ โอ้โหโอ้โหโอ้โหเอาใส่เกียร์ด้วยใส่เกียร์ด้วย เข้าเกียร์ด้วยค่ะ อ๋ออยากกลับบ้านป้าป้าอ้วมป้าป้าอ้วมป้าป้าวางแก้วน้ำไว้มาม่าถือเองมาอ้วมไม่ไหวแล้วอ้วม อยู่บนเครื่องบินก็อ้วม
มาป้าอ้วนมา